นี่คือ Quarter Final ไปจนถึงวันที่เราจะหาผู้ชนะนะครับของทัวร์นาเมนต์ eJleague Thailand New Gen Series 2023 นะครับ
ซ้ายมีขวามีให้ตรงไหนมาแล้วซ้ายหลุดแพทริกชีออนแพทริกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย
อาจารย์เนม
ใช่ครับ
ถือว่าตัดสินใจดีมาก
สวยครับจังหวะนี้ พอกินตัวนี้ได้มาก็โอ้โห ยิงมา
ตามช่องมาสุดะเทมาสุดะ
ไม่มีคนเข้ายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ลุกครับ2-0
ล้มยักษ์หรือเปล่าเกมนี้
อย่างที่อาจารย์เอ็มบอกครับมัวแต่มาถอยคุมโซนครับ
แต่แล้วน่าจะหมุนตัวเปิดเลย ยกมาแบบนี้ได้ไหมเอาแล้วเรียบร้อย
โทษแล้วครับ
เสียบควงมาแล้วโอ้โหเปิดมาแล้วยังไงโอ้โหมงเองเหรอ
มงไม่ดี
โอ้โห
ออกหลังก็จบแล้ว
กลางเข้ามาใหม่ลูกนี้แล้วแทงกับทางเดิมคูโบหลุดแล้วคูโบหลุดแล้วจ่ายมาสักอีกลูกนี้เรียบร้อย
กองหน้าที่เพิ่งลงมาใหม่ครับ แต่จ่อแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับโอ้โห ตั้งมาที่ข้างหลัง ทะลุช่องหลุดมาขวาเรียบร้อย 1-1 โอ้โห
ปล่อยให้แกยิงได้ประตูนี้ก็ไปรอรอบรองแน่นอนครับ ฮิกาชิครับขึ้นมาทางซ้ายครับอาราอิไม่เปิดแล้วย่อเฮ้ยขึ้นโค้งโอ้โห มาแล้วเป็นไปตามประสงค์ของพี่ต้อมซุย
ลินเซนเหรอ เอกนิตให้มาเอาแล้วครับมีเหลี่ยมไหมหาเหลี่ยมไม่เจอยังได้อยู่ หาเหลี่ยมเจอไหมโอ้เต็มเต็มมาลูกนี้ เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ยังหนีไม่ออกเอาใจมาช่องสวยครับไหลมาโอ้โหใช้น้อยจังหวะแล้วก็จบเลยฮะนี่ลูกสูตรเลยนะฮะเพราะว่าจะส่งจังหวะจะยิงมาหาปุ่ม ไม่ทันอ้าวหลุดเดียวเลย
เอ้ายิงตีเซฟ
อย่างนั้น
แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้วปาล์มวาทะลูกหนัง
ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆจ่ายก็บอกอยู่แล้วมาแล้วครับ
โอ้โห จ่ายแบบนี้
ตามช่องเรียบร้อยโอ้3-1
ฝังเลย
ขึ้นนำไปเป็น3-1แล้วก็จ่อที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรก
มาครับ มาครับลูกนี้อ้าวนาโกย่านาโกย่า
โอ้โห
โอ้ย
Pannatuct กำหมัด
ปณทัศน์ ไม่ว่าจะยิงเข้าหรือไม่เข้าหน้าเขายังนิ่ง
โอ้โหไม่กี่สิบนาทีอะ
อ่ะส่วน
คันโตน่าด้วยจะต้องใช้แผนไหนที่จะพลิกกลับมาแต่ทำอะไรต้องรีบทำแล้วแต่ตอนนี้
อ่ะ
Pannatuct ปั่นด้วยซ้ายขึ้นนำเป็น 3-2
ริมเส้นครับเทรุฮิโตะนาคากาวะ นาคากาวะลูกนี้หลอกสวยปาดมาลูกนี้ยิงแล้วก็เรียบร้อย 3-0
โอ้โหแบบนี้น่าจะจบครับดูครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับเอาไปอีกประตูครับ
เดียโก้ริเวล่าดึงหูสวยมากแล้วยิงติดแล้วซับอีกทีเรียบร้อยครับ 4-0
โอ้โห
แบบนี้ก็จบครับอันดับ3ตอนนี้อยู่ในมือเขาแล้วครับ
ไปแล้วเอ้าเดี๋ยวจอยังไงยิงเข้าไปแล้วโอ
แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
้ โกเบ
น้อง SMR14 เนี่ยใกล้เคียงแล้ว
ใช่กับการเป็นแชมป์นะ
นะครับ แต่ต้องมาดูความอึดของ Pannatuct กันต่ออูระมาอีกหนึ่งครั้งลูกนี้อูระยิงเองเลยแล้วกันติดเซ้ฟอีกแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
เอ ย ดีใจจนได้โอ้โห
SMR14 ศูนย์แล้วเรียบร้อยครับผมแชมป์
ฝังไว้
eJleague New Gen Series 2023 นะเป็นของทาง SMR14
สุดยอดนะครับขอแสดงความยินดีกับ SMR14
แชมป์ eJleague Thailand New Gen Series 2023 ชูถ้วยได้เลยนี่แหละครับแชมป์ของเราครับในปีนี้ครับฟอร์มสุดยอดจริงบอกเลยผมสะดุ้งนะฮะฟอร์มสุดยอดมาก